ระเบิดความเผ็ด นาฟฉัฐนันท์โพสท่าอาบแดด แหวกอึมแซบไก่ตายยกฟาร์ม ขึ้นชื่อเรื่องความเซ็กซี่ตามรอยคุณนาฟแพทณปภาเลยทีเดียวค่ะ สำหรับสาวสวย นาฟฉัฐนันท์ที่ดูช่วงนี้เจ้าตัวจะอวดความแซ่บบ่อยมากมากหลังจากที่หุ่นกลับมาเป๊ะปังผอมกระชับกว่าเดิม จึงทำให้เจ้าตัวกล้าที่จะใส่ชุดเซ็กซี่ออกมายั่วน้ำลายหนุ่มๆได้อย่างมั่นใจ ล่าสุดเรียกว่าระเบิดความแซ่บเมื่อสาวนาฟได้จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบ มาในลุควันพีซสุดเซ็กซี่ ดีไซน์เก๋แหวกเว้าอวดอึมล้นทะลัก เผยให้เห็นผิวพรรณขาวสว่าง บอดี้สัดส่วนสุดเป๊ะ มาพร้อมท่าโพสนอนอาบแดดบนเรือได้แบบเร่าร้อนขยี้ใจสุดๆเลยจ้า ซึ่งงานนี้หนุ่มๆทั้งหลาย ใครจะอดใจไหว รีบเข้ามากดไลค์ให้สาวนาฟกันล้นหลามเลยทีเดียวจ้า